มาพูดคุยในเรื่องของตลาดซื้อขายกันหน่อยดีกว่าครับมกราคมเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน่อย <laughs> แต่ว่ายังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับมีแต่ข่าวลือมีแต่ข่าวเอ้ยยังไงอะไรยังไงนะครับคลิปนี้ครับเราอยากชวนทุกคนมาอัปเดตกันหน่อยในสถานการณ์ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลในช่วง winter ตลาดมกราคมนี้จะมีอะไรยังไงบ้างผมรวบรวมมาในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับโดยเฉพาะคนไทยหัวใจอาร์เซนอลนะครับรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับคลิปนี้คุณได้เต็มอิ่มแล้วครับเพราะว่าผมจะคุยถึงอาร์เซนอลแบบเต็มๆเลยครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการซื้อขายในช่วงมกราคมนี้นะครับเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับจะซื้อใครได้ต้องขายก่อนอะไรแบบนี้เคยเล่าไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เล่าขยี้ซ้ำมากแต่อาจจะเล็บถึงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาลง detail แล้วครับว่าเราเนี่ยมีตัวเลือกยังไงได้บ้างในช่วงมกราคมนี้มี budget เท่าไหร่ยังไงและรวมไปถึงใครบ้างที่เราอาจจะซื้อในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมมาไล่เรียงรวมไปถึงขาออกด้วยนะครับคิดว่าน่าจะขายใครได้บ้างนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เนี่ยจะยังไม่ใช่ข่าวที่เป็น ข้อเท็จจริงที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนะเป็นข่าวลือบ้างหรือว่าเป็นเป็นอาจจะบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีไม่ได้มีเรียกว่าเป็นการติดต่อแบบว่า official อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามีอัปเดตก็แล้วกันนะครับเผื่อจะได้ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ได้ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันรู้เท่าๆกันนะครับจะทำให้การเชียร์ฟุตบอลของคุณสนุกขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นจัดรายการร่วมกันครับใครมีข่าวอะไรอัปเดตมีข่าวล่ามาแรงก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยอัปเดตเป็นพร้อมๆกันหน่อยนะครับแต่ว่า อาจจะกรองๆให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับข่าวลือช่วงนี้มันเยอะเหลือเกินนะครับก็มาค่อยๆไล่เรียงกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับผมเริ่มต้นแบบนี้ก่อนครับในช่วงมกราคมนี้เนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปเคยวิเคราะห์ให้ฟังไปนะครับว่าอาร์เซนอลยังไงก็จำเป็นต้องขายนะครับเพื่อที่จะซื้อนักเตะใหม่ได้เนื่องจากกฎ Financial Fair Play มันค้ำคออยู่นะครับแต่ว่าเอาความเป็นจริงเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ลง detail ในรายละเอียดของกฎกติกา Financial Fair Play นะว่าทำยังไงยังไงบ้าง มันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ปวดหัวไปปวดกระบาลอ่ะนะผมผม ไม่อยากให้ ทุกท่านปวดกระบาลนะอยากให้คุยแบบสบายๆนะครับ ผมเล่าแบบนี้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ขายใครเลยอาร์เซนอลก็มีปัญญาซื้อผมบอกแบบนี้เลยกันนะ worst case ถ้าเลวร้ายที่สุดขายใครไม่ได้หรือไม่อยากขายเลยอาร์เซนอลมีตังค์อยู่แล้วครับซื้อได้ด้วยนะครับเห็นที่เชลซีซื้อเปาเปาเปาไหมครับอาร์เซนอลก็ทำได้แต่เพียงแค่ว่ากฎวินัยทางการเงินของเราบัญชีของเรา ผู้บริหารของเราไม่อยากจะล้ำเส้นกฎเหล่านั้นลงไปไม่อยากที่จะเสียวินัยทางการเงินออกไปและคือถ้ามันมีปัญหาแล้วไปแก้ทีหลังกันเหนื่อยนะครับถามว่ามันแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้หลายทีมก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดเนี่ยถ้าไม่ขายใครจริงๆอาร์เซนอลก็จะซื้อครับผมเชื่อแบบนั้นในมุมมองผมนะผมคิดเห็นแบบนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าอะไร ปัญหามันเห็นอยู่แล้วทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลมีปัญหาในเกมรุกในเรื่องของการจบสกอร์เราต้องการผู้เล่นที่จะสามารถมาผลิตสกอร์ได้นะครับแล้วมันก็มีรายชื่อเข้าข่ายอยู่พอประมาณนะครับแล้วตอนนี้ถึงตรงนี้เนี่ยมีบางคนอ่อยแบบหนักๆแล้วก็มีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าอาร์เซนอลในมกราคมนี้มีเติมแน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับทีนี้มาพูดถึง ทางเลือกก่อน อันนี้ผมพูด choice ที่แย่ที่สุดแล้วนะไม่ขายใครเลยก็ต้องจำใจทุบกระปุกซื้ออันเนี้ยงบจะไม่เยอะนะครับงบอาจจะเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านแน่นอนอาจจะเป็นหลักแบบ ยี่สิบสามสิบ ล้านพ่วงคนนั้นเติมคนนี้ไปหรืออาจจะแบบเป่งไปแล้วไปแก้ปัญหาที่หลังอะไรแบบนี้เป็น choice จำใจนะครับส่วน choice ที่สองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดก็คือยอมขายใครบางคนออกไปนะครับรายชื่อที่ผมเคยบอกไปแล้วมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นแรมสเดลนะครับโอกาสที่จะปล่อยออกจากทีมเนี่ยสูงปี๊ดเลยนะครับแรมสเดลเองเนี่ยก็เรียกว่าก็มีเหตุผลที่จะต้องไปอ่ะแต่ถามว่าแฟนบอลอยากให้ไปไหมไม่อยากตัวผมไม่อยากนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะมันก็อาจจะเป็น choice ถ้าเราต้องการที่จะ ซื้อใครเข้ามาเพิ่มมันอาจจะต้องมีคนย้ายออกไปในช่วงนี้ส่วนอีกสองคนเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าทำไปทำมาอาจจะมีโอกาสขายออกไปเหมือนกันเว้ยเฮ้ยหนึ่งก็คือรีดเนลสันครับ รีดเนลสันถ้าขายเท่าไหร่ได้เท่านั้นเลยนะครับในกฎ Financial Fair Play คือไม่มีต้นทุนเพราะว่าเป็นเด็กสร้างของ Arsenal นะครับคือปกติกฎพื้นฐานของ Financial Fair Play เนี่ยมันจะต้องเป็นการหักลบกำไรนะสมมุติว่าซื้อมาสิบขายยี่สิบแปลว่าคุณกำไรสิบอ่าแต่อันเนี้ยถ้าคุณขายได้ยี่สิบคุณกำไรยี่สิบเลยเพราะว่ามันเป็นเด็กสร้างของสโมสรก็เหมือนที่เราเลือกขายฟาเรลินบาโลกันไปก่อนหน้านี้ครับมันมันมันคือตัวเลขที่ได้เต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยคิดว่า choice ของ รีเนลสันก็เป็นไปได้เอมิลสมิธโรก็เป็นไปได้ไม่อยากขายเลยนะครับก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สองคนนี้นะครับถ้าจำใจจำเป็นอาจจะอยู่ในข่ายครับเป็นนักเตะอังกฤษด้วย แรมสเดลสมิธโลนะครับแล้วก็รีดเนลสันนะครับอาจจะถูกสลับสับเปลี่ยนไปในซัมเมอร์นี้ในช่วง winter นี้เลยนะครับซึ่งเป็น choice ที่ผมไม่ชอบเลยนะย้ำอีกไม่รู้ไม่รู้พูดเป็นร้อยที่ร้อยยี่สิบแปดหรือยังนะฮะแต่ว่าเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยอยากได้นะครับส่วน อพอขายแล้วจะกำเงินไปซื้อใครเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนอีกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหานะก็คือไปเรียกเอานักเตะของเราที่มีอยู่แล้วแล้วปล่อยยืมอ่ะนะครับกลับมาสู่ทีมนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็น choice ที่ผมชอบเหมือนกันนะอ่าอย่างเช่นนะหลายคนหลายเพจพูดถึงเขาแล้วนะครับนี่ก็คือเจ้าชายหิมะของผมนะฮะ ทางด้านของ เคเลนเทียนี่นะครับแบ็กซ้ายที่ต้องบอกว่าเคยเป็นแบ็กซ้ายตัวเลือกอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าการมาของซินเชนโกทำให้เขาหลุดตำแหน่งไปแล้วก็เสียความมั่นอกมั่นใจไปหวังว่าการปล่อยยืมอย่างน้อยครึ่งซีซั่นแล้วเนี่ยจะทำให้ความมั่นใจเขากลับมานะครับจะทำให้เรื่องของสภาพจิตใจความฟิตความพร้อมฟอร์มการเล่นมันกลับมาแล้วถ้าอาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องดึงเขากลับมามกราคมนี้เลยผมก็เห็นด้วยด้วยประการทั้งปวงครับเวลาแวะไปดูฟอร์มของเคเลนเทนี่สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเทนี่เล่นให้กับโซเซดัดนะครับในฤดูกาลนี้ลงลงในศึกลาลิกาสเปนเนี่ยเป็นตัวจริงไปแล้วเก้าเกมนะครับแล้วก็สามารถทำได้แอสซิสต์ด้วยนะครับแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวจริงเลยนะถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นฟอร์มการเล่นผมคิดว่าน่าจะไม่แย่แล้วนะได้ลงเล่นถือว่าโอเคนะนะครับแล้วก็ช่วงหลังก็ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการดึงเทียนี่กลับมาก็เป็น choice ที่ไม่แย่นะแล้วก็ถ้าพูดตรงๆนะถ้าไม่ใช่ซินเชนโก้แล้วต้องหลุดไปยาคุบคิวิออผมว่าเทียนี่ดีกว่าปะวะ ไม่รู้สิคุณคิดเห็นยังไงอ่ะลองลองแสดงความคิดเห็นหน่อยนะหรือว่ายังไงหรือจะจะรอจูเลียนทิมเบอร์หายเจ็บโอ้โหก็ต้องมีต้องมีมกต้องมีกุมภามีนาเป็นอย่างเร็วนะอย่างช้าอาจจะนู่นถึงเดือนเมษาเลยนะครับแล้วในช่วงสามเดือนนี้จะใช้ใครล่ะนะครับทีนี้ทางด้านซินเชนโกเองเนี่ยช่วงหลังผมพูดตรงๆนะก็มีปัญหาในเรื่องของการ เล่นเกมรับด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ก็น่าสนใจละอ่ะคนอื่นๆจะมีใครอีกนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายเลยครับนูโน่ ตาวาเลสครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เราปล่อยยืมตัวอยู่ณเวลานี้และถ้าเอากลับมานะครับก็สามารถที่จะมาช่วยทีมได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเป็นกองกลางบ้างครับแซมบี้โรเบิร์ตโลคองกานะครับนะก็กองกลางห้องเครื่องนะครับโปรตุเป็นเบลเยียมนะ ตาวาเลสนี่โปรตุเกสนะส่วนอีกคนนึงหลายคนเรียกร้องอยากให้เอากลับมาครับนั่นก็คือนักเตะสไตล์บราซิเลียนอย่างมาควินยอสนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นดาวรุ่งคล้ายๆกาเบรียลมาติเนลลี่อ่ะมาเล่นตั้งแต่เป็นเยาวชนดาวรุ่ง no name เลยนะครับเล่นปีกความเร็วจี๊ดจ๊าดนะครับผมเชื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยผมชอบนะมาควินยอสเนี่ยถ้ามาเนี่ยกลับมาเนี่ยแล้วมาเล่นในตำแหน่งปีกเนี่ย ผมคิดว่าน่าสนใจนะแล้วจะได้พักบูโยซาก้าบ้างหรือว่าบางเกมที่มันตื้อๆตันๆเนี่ยเอาไอ้พวกเนี้ยนะครับมาลงสนามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน่าจะช่วยทีมได้มากพอสมควรนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นทางเลือกที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับส่วนจะเกิดขึ้นไหมมิเกลอาร์เตต้าครับเป็นคนตอบก่อนจะไปพูดถึงขาซื้อนะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างไอวานโตนี่มีอัปเดตแบบว่าอ่อยแบบหนักมากนะครับมีแจ้งเอจงเอเจนต์ต่างๆนานาแล้วนะครับแล้วก็ข่าวกับเคอร์ติสโจนส์ตกลงเป็นยังไงจะจ่ายไหมซื้อหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกหลากหลายดีลนะเดี๋ยวผมมาขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนก็แล้วกันนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย I am Legend ครับเฮ้ ก็เป็น คนที่นำพานักฟุตบอลครับระดับตำนานระดับ Legend เนี่ยมาให้คนไทยได้สัมผัสครับและเจ็ดมกราคมนี้ครับเขาจะพาลุดกุลิตนะครับมาให้ทุกคนได้สัมผัสกันนะครับตัวเป็นๆที่ประเทศไทยเลยนะครับลุดกุลิตนี่ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลระดับตำนานได้บัลลงดอร์นะครับกับทางด้านทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเล่นใน Premierleague ด้วยนะแล้วก็โด่งดังเป็นยุคสามทหารเสือนะครับแล้วก็เป็นคนที่โคตรเทพเพราะว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับในเกมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นตัวโกงเลยก็ว่าได้นะครับพวกเล่นตั้งแต่กองหน้ายันกองหลังแล้วเล่นดีหมดเลยนะครับยกเว้นผู้รักษาประตูนะที่เหลือเล่นได้เล่นได้และเล่นได้ดีด้วยนะครับค่าพลังค่าเฉลี่ยในเกมเนี่ยโอ้โหถือว่าโหดร้ายมากนะครับในเกม เอฟ ซี ออนไลน์เนี่ยโอ้โหโคตรโหดผมบอกเลยนะครับใครมีร่วมทัพร่วมทีมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ rare item หนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเราจะได้มาเจอตำนานเป็นๆกันแล้วครับวันที่เจ็ดมกราคมนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าบัตรน่าจะขายหมดแล้วนะใครที่อยากจะเรียกว่าไปร่วมงานเนี่ยอาจจะต้องเรียกว่าไปร่วมกิจกรรมกับเหล่าสปอนเซอร์ต่างๆนานานะครับก็ไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ของ I am Legend นะครับนะก็เคยทำ draft แรกกับเราไงถ้าย้อนกันไปจำกันได้นะครับเมื่อปีที่ผ่านมาก็เอ็มมานูเอลเปอร์ตีไงเปิดหัว I am Legend เลยนะครับนะก็หลังจากนั้นก็มีอีกหลายคนโรนัลดินโญ่นะครับแล้วก็มีมากมายก่ายกองนะครับเดิร์กเขาอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ก็ยังมีเยอะครับนะก็ฝากติดตาม I am Legend ด้วยนะครับแล้วก็แววๆว่าอาจจะทำโปรเจกต์ร่วมกับ Arsenal กับพวกเราอีกนะอยากได้ใครอะไรยังไงมาไหมก็ลองไปคอมเมนต์บอกพี่ตอง I am Legend ว่าเอ้ยเอานักเตะอาร์เซนอลคนนั้นคนนี้มาสินะครับไปสะกิดเขาหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีนักเตะอาร์เซนอลมาร่วม meeting กับพวกเราแฟนๆในเมืองไทยนั่นเองนะครับขอบคุณด้วยนะครับ I am Legend ครับในฝั่งขาซื้อครับนะฮะมีข่าวอย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นคือไอวานโตนี่ครับในเดือนมกราคมนี้เขาจะพ้นโทษแบนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาลงสนามไล่ล่าตะข่ายได้อีกครั้งหนึ่งเบรนท์ฟอร์ดไม่อยากขายแล้วครับนะฮะเพราะว่าอีวานโตนี่เนี่ยกลายเป็นบุคคลสำคัญขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวเมื่อเอ็มบิโมครับนะฮะไม่พร้อมที่จะลงสนามนะครับมีเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับและรวมไปถึง ไม่แน่ใจว่าจะต้อง มีเรื่องอื่นๆสอดแทรกเข้ามาหรือเปล่านะแต่ว่าเอาละเมื่อตัวเลือกมันไม่เยอะเขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไอวันโตนี่และถ้าจะไม่ใช้เขาก็ต้องการเงินไปซื้อคนอื่นมาเสริมทัพนั่นเองนะครับแต่ว่าล่าสุดครับอัปเดต ให้ทุกท่านทราบพร้อมกันครับเอเจนต์ของไอวันโทนี่ครับมีการ เรียกว่า ขอย้ายแล้วนะครับมีการแจ้งกับเอเจนต์ส่วนตัวว่าอยากจะขอย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับแล้วก็ว่ากันว่าแล้วกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าอยากได้ไอวันโตนี่เนี่ยมีมีไม่กี่ทางเลือกครับหนึ่งก็คือเขาปักป้ายขายไว้ร้อยล้านซึ่งผมคิดว่าเดินมันไม่ถึงหรอกส่วนตัวผมนะแต่ก็ไม่แน่หรอกอย่างเคสของ เดคเคนไรส์เนี่ยผมก็คิดว่าเดินมันไม่ถึงหรอกนะครับแต่สุดท้ายก็เกินร้อยล้านจนได้นะแต่ก็ไอวานโตนี่มีเงื่อนไขแบบนี้ครับว่าอาจจะต้องแนบนักเตะบางคนแล้วก็บวกเงินนะบวกเงินอาจจะประมาณสักสี่สิบล้าน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านซึ่งถ้าเลเวลเนี้ยเราพอมีเงินจ่ายแล้วก็ ไม่ต้องไปแบกเรื่อง financial fair play นะมากนักนะบวกเงิน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับ คนที่อาจจะต้องแนบไปด้วยก็มีชื่อของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะครับ ศูนย์หน้าเหมือนกันเอาศูนย์หน้าแรกศูนย์หน้าเลยนะครับซึ่งก็อันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ choice นี้เพราะว่าปัจจุบันศูนย์หน้าเรามีแค่สองคนนึกออกปะวันที่ เชซุสไม่พร้อมก็มี เอ็น เค ที แค่คนเดียวถ้าสมมติคนใดคนหนึ่งเจ็บเหลือแค่คนเดียวเลยนะครับไม่ต้องนับแก้เกมเลยนะผมคิดว่ามีสักสามนะกำลังสวยนะครับแต่ว่าก็ ถ้าจะต้องแลกก็จำเป็นต้องแลกก็เอาวะนะครับตัวนี้คนหนึ่งที่มีข่าวก็คือริดเนลสันครับที่ผมบอกไปขั้นต้นนะว่าอาจจะอาจจะต้องถูกปล่อยในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับและอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของของการแนบเพื่อได้ไอวานโตนี่มานั่นเองนะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งครับเป็นศูนย์หน้าของยูเวนตุสที่มีข่าวกับอาร์เซนอลโหอย่างยาวนานเลยนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ยูเวนตุสด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้สนนค่าตัวเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยต่ำร้อยล้านแน่ๆแล้วนะครับว่ากันว่าถูกสุดเนี่ยถึงขั้นห้าสิบล้านเลยนะครับแต่ว่าตัวเลขค่าเฉลี่ยที่เป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านครับนั่นก็คือทางด้านของวลาโฮวิชนั่นเองนะครับวลาโฮวิชเนี่ยมี สุขมีความสุขดีอยู่ที่ยูเวนตุสนะเขาไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะแล้วก็สามารถที่จะโชว์ผลงานได้อาจจะไม่ใช่เปรี้ยงปร้างไม่ได้ยิงแบบอุตรุดนะครับไม่ได้ยิงแบบถึงขั้นระเบิดระเบ้อนะครับแต่ก็ยิงตามมาตรฐานที่กองหน้าดีๆคนหนึ่งควรทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคเลยนะถ้าสมมติว่าอาร์เซนอล ตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดในเรื่องของไอวานโทนี่ไม่ได้นะครับด้วยค่าตัวระดับสัก ห้าหกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลพอจะพอจะหาเงินทุบท้องพระคลังมาซื้อได้แบบที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวอัปเดตก่อนก็แล้วกันว่าค่าตัวเนี่ยมันถูกถอยลงมาเรื่อยๆและตอนนี้เนี่ยมันแตะไปถึงห้าสิบล้านแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวลาโฮวิชนั่นเองครับส่วนอีกคนนึงครับเป็นนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลครับจูสเบอร์ลิงโจนครับหรือว่าเคอร์ติสโจนนั่นเองนะครับเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆในฤดูกาลนี้ครับแล้วอาร์เตต้าเรียกว่าชอบผลงานนะครับสะดุดตานะครับแล้วก็ตรงสเปคทุกอย่างนะครับเป็น นักเตะดาวรุ่งอายุไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับเล่นในอังกฤษปรับตัวง่ายเลยเล่นกับผู้เล่นอังกฤษได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากผสมภาษาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องย้ายบ้านนิดนึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยน่าจะน่าจะไม่ไม่ได้ปรับตัวยากนักนะครับก็เลยตรงสเปคเลยแต่ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ขายครับ <laughs> ยิ่งโดยเฉพาะมกราคมนี้ลุ้นหลายแชมป์แบบนี้ขายก็บ้าแล้วนะครับมาผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลขายไหมอาจจะขายแหละแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าได้ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับนะฮะ มาร่วมทัพมาร่วมชายคากันก็ไม่ติดนะครับแล้วถ้ามีใครรังแกผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมีองครักษ์พิทักษ์เคอร์ติสโจนแน่นอนนะครับนะแต่จริงๆก็ถือว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่เราที่เราไม่จริงอาร์เซนอลไม่ค่อยมีข่าวกับนักเตะลิเวอร์พูลมากมายนักนะในช่วงหลังมานี้นะถ้ามีจริงๆและได้เคอร์ติสโจนส์ก็ถือว่าเป็น choice ที่โอเคมากๆสำหรับอาร์เซนอลเลยครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับเล่ากันไปยาวพอสมควรนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีออกหมัดออกอาวุธที่จะได้ใครแบบจริงๆจังๆนะแต่ว่าเป็นการอัปเดตกันแล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับตลาดมกราคมนี้อยากได้ใครอยากปล่อยใครเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยสินะหรือว่ามีไอเดียในการแลกเปลี่ยนใครอะไรยังไงนะครับจะได้เหมือมาถกกันนะครับเพื่อการดูฟุตบอลที่สนุกขึ้นของพวกเรานะและอย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางนั้นนะครับ Facebook YouTube และ TikTok คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ